สุดยอดนักร้องนำวงดนตรีอีโมเมืองไทย หลง Thaumatrope พวกเขาเป็นวงดนตรีที่เรียกตัวเองว่า emo และก็มีชื่อเสียงมากๆกับเพลงที่มีชื่อว่า Fight for Your Dreams Thaumatrope เนี่ยเริ่มต้นจากหลงนักร้องนำได้แรงบันดาลใจมาจากศิลปินที่มีชื่อว่าพรายปฐมพร เขาบอกว่าพรายปฐมพรเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความฝัน เป็นคนที่หลง Thaumatrope นับถือมากๆครับ แล้วแนวเพลงของ Thaumatrope เนี่ยมีการผสมผสานดนตรีไทยเข้าไปด้วย จากการที่หลงได้ฟังเพลงค้างคาวกินกล้วยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย ดนตรีไทยมันสามารถผสมผสานกับดนตรีร็อกได้ หลงยังเล่าให้ฟังอีกนะครับว่า Thaumatrope ซ้อมกันอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง และครั้งหนึ่งเนี่ยซ้อมกันประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงสุดยอดไปเลยฮะ แล้วหลงก็แง้มมาหน่อยนะครับว่าซิงเกิลที่เขาจะปล่อยก็คือ Give Up on Your Dream ครับ จุดเริ่มต้นก็มาจากการที่เวลาพวกเขาไปโชว์ มีคนมาดูโชว์เขาประมาณ สี่ คนครับ ก็คือญาติๆของพวกเขาเอง มีใครเกิดทันวงดังอย่าง Thaumatrope บ้าง รู้จักเพลงที่มีชื่อว่า Fight for Your Dream หรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกเราตรงช่องคอมเมนต์ครับ